ครับผมก็นะครับสวัสดีเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามช่องเด็ดแอดเปิลนะครับ วันนี้นะครับก็เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับผมสมาชิก เอ พี สิบเจ็ด นะครับผมใครที่ยังไม่ได้แอดเข้ามานะครับ ใครที่ยังไม่ได้แอดเข้ามานะครับสามารถที่จะแอดนะครับ เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับเรามาพูดคุยกัน วันนี้ Apple นะครับมีสูตรหวยนะครับ หางเดียวนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเลขที่คัดสรรให้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขหางเดียวนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับกับตัวเลขตัวนี้ นะครับ ผมเชื่อว่านะครับเป็นสูตรที่เอาเป็นว่าคัดสรรให้อย่างดีเลยแล้วกันนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับผม แอท เอ พี เจ็ด นะครับใครที่ยังติดตาม Apple อยู่ยังไงก็ตรงนี้กับผมเนี่ยนะครับก็ฝากไปด้วยเนาะอย่าเพิ่งหลับเพิ่งนอนกันนะครับผมนะเดี๋ยวดูหวยก่อนนะครับเหลือเวลาไม่กี่วัน ยิ่งงวดนี้สัญจรด้วยนะครับ วิธีคิดคำนวณนะครับ Apple เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสอง นะครับก็คือจะ ใช้เวลาในการบวกลบคูณหารเนี่ยน่าจะ ประมาณเกือบสิบนาทีได้ฉะนั้นเราดูไปด้วยกันเลยนะครับ หลักแสนนะครับให้เรานำนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือใช้หลักแสน ใช้หลักแสนนะครับเราทำการบวกกับตัวหลักหมื่นนะครับผมสองครั้งแล้วก็หลักสิบสองครั้งจากนั้นนะครับให้เราเนี่ย นะครับบวก หนึ่งของที่นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวหลักสิบจะได้หรือไม่ได้ตรงนี้ผมก็ต้องเพราะว่าจริงๆแล้วผมทำได้สองสูตรมาสองสูตรสองงวดมารวมผมก็หยุดเลยก็ไปทำตัวอื่นต่อประมาณนี้นะครับ เรามาลองดูนะครับว่ามันจะได้ที่ สิบนะครับสิบสอง สิบสองบวกสี่ สิบหก สิบหกบวกหนึ่งนะครับก็เป็นสิบเจ็ดถ้าอย่างนั้นนะครับให้เราใส่เลขเจ็ดเลย มาแล้วครับ ตัวหลักสิบของเรา นี่ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย Apple จะใช้ตัวนะครับหลักแสน แล้วก็สี่บวกสองเป็นหก นะครับหกบวกสี่ นะครับเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสอง นะครับ สิบห้าบวกสองเป็น สิบเจ็ดนะครับหางเดียวตัวนี้เรางวดนี้นะครับงวดที่หนึ่งเนี่ยคือ ได้วิ่ง นะครับได้วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวทนโทน นะครับผล ออก นะครับก็คือบนเนี่ย แปดเจ็ดสามแล้วก็สองตัวล่าง เอาละทีนี้นะครับขอให้มาเยอะอย่างนี้นะครับเจ็ดทีนี้มาดูในส่วนของงวดที่สองกันนะครับว่ามันจะสูตรมันจะเข้าหรือไม่ศูนย์แปดเจ็ดนะครับผมแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดนั่นเอง นะครับแล้วก็สองตัวล่างก็คือเก้าเก้า นะครับ มาดูกันนะครับผมในส่วนของงวดที่สอง สิบหกบวกศูนย์ได้สิบหกนะครับผมสิบหกบวกหนึ่งนะครับก็เป็นสิบเจ็ด นี่ เห็นไหมครับทีนี้นะครับในส่วนของ สูตรที่ สอง นะครับ ศูนย์บวกหก นะครับได้หก หกบวกสี่เป็น สิบนะครับสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสอง นะครับสิบเก้าบวกสองเป็น สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ๊ะถูกหรือไม่นะครับผมนะเดี๋ยวขอทวนตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้า บวกสี่ สิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสอง นะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เอ๊ะเสียดายนะ น่าจะบวกหนึ่งลองบวกหนึ่งดูนะครับใช้หลักหน่วยสองตัวดูนะครับลองใช้ดู นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกัน นะครับเริ่มงวดใหม่ก่อนเราจะได้รู้ว่าตัวนี้เนี่ยตำแหน่งเราสมควรที่จะบวกเพิ่มไปสองแต้มหรือไม่นะครับผมหรือจะอยู่อย่างนี้ นะครับ อ่ะมาดูกันครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง นี่ นะครับอ่ะทีนี้ เก้า นะครับ เก้าบวกหก เป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง นะครับ สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก ก็ให้เรานะครับใส่เลขหก เห็นไหมครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของสูตรตัวหลักหน่วยเนี่ย หก บวกเก้า หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปด ยี่สิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสอง นะครับเป็น หก นะครับก็ได้เทียบหกเนี่ยน่าจะเป็น ได้เลขหก จริงๆแล้วผมว่าถ้าบวกสองนี่ไม่น่าจะได้แล้วแหละนะครับแต่ถ้าบวกหนึ่งเนี่ยมันจะได้สองตัวล่างด้วยนะ เพื่อนๆคิดว่าน่าจะเอาเป็น ถ้าบวกห้าเนี่ยมันก็จะได้เลขคู่แต่ถ้าบวกอ่าอย่างนี้มันก็จะได้เลขวิ่งเอาเป็นว่านะครับผมนะถ้าสมมุติว่านะครับเรา นะครับจากตรงเนี้ย บวกสองแต่ถ้าอยากได้หกเนี่ยก็สามารถที่จะเอาบวกหนึ่งพอแล้วก็ใช้ตัวหลักหน่วยในสองครั้ง อ่าสองตัวนะครับถ้าแบบนี้อ่าไปเรื่อยครับ นี่คือหลังอธิบายนะครับมันอาจจะไม่มากก็น้อยเนาะแนวทาง งวดล่าสุดนะครับแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้านะครับ นี่ นะครับแล้วก็สองตัวล่างคืออะไรหกห้านั่นเอง เห็นไหมครับ แปด บวกแปดเป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งก็ เป็นสิบเก้านะครับ แปด บวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปด นะครับสิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้า ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดเพิ่มไปสองแต้มยี่สิบเจ็ดบวกสอง เป็นยี่สิบเก้าเห็นไหมครับหางเดียวเลย มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเราจะได้ที่รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาที่ออกนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งสามสอง เก้าศูนย์สาม นะครับ หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามนะครับก็คิดว่านะครับในงวดนี้เนี่ยนะครับซึ่งเราจะมาบวกลบคูณหารแล้วก็จะได้เป็นของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับและผมเชื่อว่านะครับ โอกาสถูกเนี่ยนะครับคิดว่ามีเพราะสูตรนี้นะได้คัดกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับสูตรนี้ สำหรับเลขสูตรนะครับสามบวกสามนะครับเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์นะครับผมได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับก็ เป็นแปดเห็นไหมครับ แปดตัวเดียว ทีนี้มาดูสองตัวหลักหน่วยนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก สิบเอ็ดบวกอ่าอะไรครับนี่ เก้าเก้า ใช่ไหมครับเนาะเมื่อผ่านมาเนี่ย Apple ก็เลยสับสนเลยสิบเอ็ดบวกเก้านะผมเท่ากับยี่สิบใช่ไหมครับ ก็ให้เราเนี่ย ใส่เลขศูนย์ มีบวกหนึ่งด้วยนะครับต้องขออภัยด้วย นี่หก บวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหนึ่งนะครับ เป็นสิบเอ็ด นี่เป็นสิบเอ็ดก็ให้ใส่เลขหนึ่งเลย ตัวนี้ก็เป็นเลขแปด นี่ฉะนั้นเนี่ย หางเดียวนะครับก็คือเลขแปดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปด มีโอกาสลุ้นได้เลยนะนะครับแต่ถ้าใครอยากจะอ๋อในส่วนของสูตร ตัวนี้ตัวเชิงเนี่ยสามารถที่จะนะครับ จากแปด สิบแปดสามารถที่จะ อืมตรงนี้เนี่ยอ่ะไม่เป็นไรนะครับช่างเถอะนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคืนนี้เนี่ยนะครับขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับผมเชื่อว่าเลขหางเดียวเนี่ยมีโอกาสสูงนะมีโอกาสสูงแล้วก็ คือมันไม่มากนะครับแต่ถ้าเราจะใช้สองตัวนะครับง่ายๆสูตรสั้นนะครับก็คือใช้นะครับในส่วนของตัวหลักเลขสองเนี่ยคงที่ให้ลดแต้มไปหนึ่งมันก็จะเหลือเลขหนึ่งนั่นเองนะครับเอาละทีนี้ ผมจะไปงวดประจำวันที่หนึ่ง กันเลยนะครับผมนะ หนึ่งบวกหก นะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดให้เราใส่แปด เห็นไหมครับทีนี้มาดูส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสอง นะครับยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ได้ยี่สิบแปด แปดสอง แปดหนึ่งนี่ไง มันก็จะเริ่มมาได้พักพวกขึ้นมาแล้วนะครับเอาเป็นว่านะครับในงวดนี้นะครับหางเดียวเน้นๆนะครับที่ผมนะครับได้ลงให้นี้ แปดสองและ แปดหนึ่ง นะครับอย่าลืมนะครับผมแปดสองและแปดหนึ่งสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วจริงๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ